โรคหัวใจ สาเหตุสำคัญของโรคหัวใจโดยเฉพาะโรคหลอดเลือดหัวใจนั้น มักเกิดจากปัจจัยเสี่ยงด้านพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ทำอยู่ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็น การสูบหรือสูดดมควันบุหรี่ การรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง มีรสหวาน และอาหารเค็ม และยังรวมไปถึงน้ำหนักตัว ความดันโลหิต และระดับน้ำตาลในเลือดด้วย ปัจจัยเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ อายุ การมีอายุมากขึ้นจะเพิ่มความเสี่ยงของหลอดเลือดแดงที่เสียหาย ตีบ และกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง เพศ ผู้ชายทั่วไปมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจมากกว่า แต่สำหรับผู้หญิงนั้นจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นหลังหมดประจำเดือน ปัจจัยทางพันธุกรรม ครอบครัวที่มีสมาชิกในครอบครัวเป็นโรคหัวใจจะเพิ่มความเสี่ยงการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพ่อแม่เป็นโรคนี้ตั้งแต่อายุยังน้อย ก่อนอายุ ห้าสิบห้า ปีสำหรับผู้ชายและ หกสิบห้า ปีสำหรับผู้หญิง การสูบบุหรี่ สารนิโคตินทำให้หลอดเลือดของคุณมีสภาวะหดตัว และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สามารถทำลายเยื่อบุชั้นในได้ จึงทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ง่ายขึ้น โดยอาการหัวใจวายพบได้บ่อยในผู้สูบบุหรี่มากกว่าผู้ที่ไม่สูบบุหรี่ การกินอาหารแบบผิดๆ อาหารที่มีไขมันอิ่มตัว เกลือ น้ำตาล และคอเลสเตอรอลสูง สามารถทำให้เกิดโรคหัวใจได้ ความดันโลหิต ความดันโลหิตสูงที่ไม่สามารถควบคุมได้ อาจส่งผลให้หลอดเลือดแดงแข็งตัวและหนาขึ้นทำให้หลอดเลือดตีบแคบลง ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูง ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดที่สูงโดยเฉพาะความหนาแน่นต่ำ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอล สามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคเบาหวานเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ โรคอ้วน น้ำหนักส่วนเกินมักทำให้เกิดปัจจัยเสี่ยงหัวใจ เสี่ยงโรคหัวใจอื่นๆ เช่น เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูงเพิ่มมากขึ้น การขาดการออกกำลังกาย การขาดการออกกำลังกายมีส่วนเกี่ยวข้องกับปัจจัยเสี่ยงต่างๆ เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง และเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจ ความเครียด ความเครียดเป็นปัจจัยเสี่ยงทางด้านจิตใจอาจส่งผลไปกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติที่กระตุ้นหัวใจและหลอดเลือด เพิ่มความเสี่ยงไปเกิดอาการของโรคหัวใจมากขึ้น สุขภาพฟันที่ไม่ดี พบรายงานแพทย์ถึงโรคฟันและเหงือกอักเสบ สัมพันธ์กับการเกิดอาการของโรคหัวใจมากขึ้น อาการ หนึ่ง เจ็บหน้าอก สอง ใจสั่น ใจสั่นในความหมายทางการแพทย์หมายถึงการที่หัวใจเต้นรัวผิดปกติ ผิดจังหวะ หรือเต้นไม่สม่ำเสมอ สาม อาการเหนื่อยหอบง่ายผิดปกติ สี่ ขาบวม ห้า เป็นลมวูบ การดูแลรักษา ควบคุมปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขได้ให้ดี ควบคุมโรคเดิมที่เป็นอยู่ เช่น เบาหวาน ความดัน ไขมัน งดสูบบุหรี่ ออกกำลังกาย ลดน้ำหนักที่เกิน ลดความเครียด จึงต้องดูแลตัวเองและพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอ
มะเร็งเม็ดเลือดขาว หรือที่คนทั่วไปเรียกว่าโรคลูคีเมีย คือมะเร็งที่เกิดจากเซลล์เม็ดเลือดขาวตัวอ่อนในไขกระดูก มีการเจริญแบ่งตัวเร็วผิดปกติ และกลายเป็นเซลล์ผิดปกติทำให้ไม่สามารถเจริญเป็นเม็ดเลือดขาวตัวแก่ที่ทำหน้าที่แบบเม็ดเลือดขาวปกติ และมีการแก่ตัวและเซลล์ตายช้ากว่าปกติ แต่ในผู้ป่วยบางรายอาจมีของปริมาณเม็ดเลือดขาวปกติหรือต่ำกว่าปกติได้ และสามารถแพร่กระจายแทรกซึมไปอยู่ตามอวัยวะต่างๆได้ สาเหตุของมะเร็งเม็ดเลือดขาว หนึ่ง ปัจจัยทางพันธุกรรม เด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรม ซึ่งเป็นโรคผิดปกติทางพันธุกรรม พบว่าจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันชนิด เอ แอล แอล และ เอ เอ็ม แอล มากกว่าคนปกติ สอง ปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อม การมีประวัติได้รับยาเคมีบำบัดในการรักษาโรคมะเร็งชนิดอื่นมาก่อน บางรายก็อาจพบว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวในเวลาหลายปีต่อมา สาม ปัจจัยจากภาวะภูมิคุ้มกันต้านทานโรคบกพร่อง ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต้านทานโรคบกพร่องมาแต่กำเนิด พบว่ามีโอกาสเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันชนิด เอ แอล แอล ได้สูงกว่าเด็กปกติทั่วไป อาการของมะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลันชนิด เอ แอล แอล และ เอ เอ็ม แอล อาการที่พบได้สามารถแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มอาการ คือ มีไข้โดยไม่ทราบสาเหตุ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร ปวดกระดูกและข้อ อาการที่เกิดจากการทำงานของไขกระดูกผิดปกติ ซึ่งเกิดจากเซลล์มะเร็งไปเบียดบังและขัดขวางการสร้างเม็ดเลือดปกติอื่นๆภายในไขกระดูก อาจเกิดภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำ ภาวะเม็ดเลือดต่ำ เป็นต้น อาการที่เกิดจากเซลล์มะเร็ง เม็ดเลือดขาวแพร่กระจายไปสะสมในระบบน้ำเหลืองของร่างกาย เช่น ต่อมน้ำเหลืองโตตามบริเวณต่างๆของร่างกาย ทำให้เกิดอาการแน่นท้อง ปวดท้อง อาการที่เกิดจากเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวแพร่กระจายไปสะสมในอวัยวะต่างๆ นอกเหนือจากในระบบน้ำเหลือง เช่น สมอง เนื้อเยื่อหุ้มสมอง ปอด ไต ลำไส้ มะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรังชนิด ซี เอ็ม แอล อาการที่พบจะมีลักษณะแบบค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งจะแบ่งอาการออกเป็นสามระยะ คือ ระยะเรื้อรัง เป็นระยะที่ผู้ป่วยจะมีเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวสะสมอยู่เป็นจำนวนมาก ลักษณะของเซลล์จะค่อนข้างใกล้เคียงกับเซลล์เม็ดเลือดขาวปกติ แต่ไขกระดูกยังอาจทำงานได้เกือบปกติ ผู้ป่วยมักมาพบแพทย์ด้วยอาการไข้ เหงื่อออกในตอนกลางคืน ซีด อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย มีจ้ำเขียวตามตัว ระยะระหว่างกลาง ในระยะนี้ผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการรุนแรงมากขึ้น ซึ่งอาจเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วหรือเกิดขึ้นอย่างช้าๆก็ได้ เซลล์มะเร็งของผู้ป่วยจะเริ่มเปลี่ยนแปลงจากเซลล์มะเร็งที่มีลักษณะใกล้เคียงเม็ดเลือดขาวปกติไปเป็นเซลล์ตัวอ่อน และเกิดภาวะเม็ดเลือดปกติต่ำ ระยะรุนแรงเป็นระยะที่เซลล์เม็ดเลือดเซลล์มะเร็งจะกลายเป็นเซลล์ตัวอ่อนเกือบทั้งหมด ทำให้ผู้ป่วยมีอาการคล้ายมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันชนิด เอ เอ็ม แอล คือโลหิตจาง เกล็ดเลือดต่ำ มีเลือดขาวตัวอ่อนจำนวนมาก ทั้งในเลือดและในไขกระดูก นอกจากนั้นผู้ป่วยอาจมีอาการคันและผื่นขึ้นตา การรักษามะเร็งเม็ดเลือดขาว วิธีการรักษามะเร็งเม็ดเลือดขาวโดยทั่วไปจะใช้ การรักษาด้วยยาเคมีบำบัดเป็นหลัก รังสีรักษา และการปลูกถ่ายไขกระดูก หรือปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิด จะเป็นการรักษาเสริมเพื่อให้ผลการรักษาดีขึ้นหรือหาย ซึ่งขึ้นอยู่กับชนิดของมะเร็งเม็ดเลือดขาว การตอบสนองต่อการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดและอายุของผู้ป่วย การดูแลตนเองของผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาว ดูแลสุขอนามัยให้ดี การดูแลสุขอนามัยส่วนตัวเป็นเรื่องแรกที่ควรให้ความสำคัญ เพราะผู้ป่วยเป็นโรคนี้จะติดเชื้อได้ง่าย ดูแลรักษาความสะอาดส่วนต่างๆของร่างกายให้ดี โดยเฉพาะสุขภาพในช่องปากและฟันที่เป็นช่องทางที่ทำให้ติดเชื้อได้ง่าย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เน้นผักผลไม้ให้มากๆ อย่างหลากหลาย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการท้องผูกที่อาจทำให้เกิดแผลที่ทวาร ซึ่งเป็นช่องทางหนึ่งของการติดเชื้อ ดื่มน้ำสะอาดวันละมากๆ รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง อย่าให้มีโรคแทรกซ้อนเกิดขึ้น